สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ โอ้วันนี้ส่งทรายนะครับ นี่ครับทราย1คันรถนะครับ ลูกค้าสั่งครับ ก็จะเป็นรถ6ล้อนะครับ รถ6ล้อก็จะได้เต็มรถอย่างนี้เลยนะครับนี่ แต่ต้องดูทางเข้าด้วยครับว่าเข้าได้หรือเปล่า อันนี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เหลืออีก2รอบครับมีบล็อกด้วย อันนี้กำลังขึ้นบล็อกอยู่นะครับ บล็อกต้องใช้รถเล็กนะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายครับ ถ้ารถใหญ่มันลำบากนะครับ อาจจะไป2รอบนะครับบล็อกเพราะว่า หลายก้อนนะครับพันก้อน บล็อกพันก้อนก็ไป2รอบนะครับรอบละ500เวลาลงก็ง่ายครับมันไม่สูงมากนะครับเพราะว่า บล็อกมันหนักนะครับ มาดูเหล็กกันบ้างนะครับนี่ โอ้ราคาเหล็กขึ้นนะครับนี่ เหล็กเส้นขึ้นไปอยู่ 6-7 บาทนะครับสำหรับเหล็กเส้นนะครับ ส่วนเหล็กกล่องรูปพรรณก็ขึ้นไปเส้นละ25 บาทถึง35 บาท จะเข้าหน้า ฝนแล้วเข้าหน้าฝนแล้วหน้าทำนาก็ ขึ้นนะครับแปลกเหมือนกันเนาะ เขาบอกว่า ทางโรงงานไม่มีเหล็กนะครับ ก็กลายเป็นว่า ทางเอเย่นไม่มีสินค้านะครับเลยต้องขึ้นราคานะครับ ก็ยังมีลูกค้าต้องการเหล็กเยอะนะครับ ก็จะเป็นต้องขึ้นราคานะครับ เพราะว่าหาของไม่ได้นะครับตอนนี้น่าจะเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ เริ่มหาปุ๋ยกันแล้วนะครับนี่ ช่วงหว่านข้าวแล้วนะครับทำนาทำไร่นะครับ ส่วนเหล็กก็ออกเรื่อยๆนะครับทางร้านนะครับ1 2 3 4โอ้ หายไปหลายช่องเมื่อวานก็มาเติม2ช่องครับ แล้วก็จะไม่เน้นสต็อกเยอะนะครับก็ ค่อยๆลงครับ เหลือ 2-3 เส้นเราถึงสั่งนะครับไม่ต้องสั่งมาเยอะนะครับ ถ้าสั่งมาเยอะมันจะเหลือครับช่วงนี้หน้าฝนด้วยครับ นี่ครับก็ส่วนหนึ่งจะอยู่ที่โกดังนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นบล็อกแล้วนะครับ หินทรายปูนนะครับทั้งวันวันนี้ปูนก็ออกไปเป็น100ลูกนะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับการขายวัสดุก่อสร้างนะครับ กำลังสองจิตสองใจนี้ว่าจะสั่งเป็นพ่วงหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ลูกค้าเริ่มลง ไร่ลงนากันหมดแล้วนะครับ ส่วนมัดเหล็ก มีปลอกนะครับ ปลอกก็ต้อง สั่งมาเพิ่มอีกแล้วนะครับปลอกบางอย่างก็ไม่มีนะครับ10x35 หมดนะครับ ลงน้อย ส่วนปลอกที่ใช้เยอะก็คือ 10x15 นะครับเป็น มาตรฐานเลยนะครับมาตรฐาน ที่ลูกค้า ใช้เยอะมากที่สุด เหล็กตัวไหนขายดี ตอนนี้ก็ยังไม่พ้นหน้า3นะครับนี่ หน้า3 290ตัวนี้290 บาทนะครับหน้า3จะเป็นนิ้วครึ่งคูณ3อันนี้2คูณ1ตัวหนานะครับนี่2 มิล 2 มิลนะครับ หน้า2คูณ1ก็จะมีตัว190 บาทก็มีนะครับอยู่อีกโกดังหนึ่งนะครับ อยู่นี่มีแต่ตัวหนา แล้วก็ตัวบาง ตัวมี220กับ280ก็มีนะครับ ตามน้ำหนักเลยครับ หน้า3ก็มีตัว370ก็มีนะครับนี่ หน้า4ตัวนี้อยู่ที่550 บาทตัวหนา นะครับ นี่ตัวหนา2คูณ1นี่ก็หนาอีกตัวหนึ่ง อันนี้320นะครับตามราคาตามน้ำหนักนะครับ ตามน้ำหนักเลย เหล็กฉากส่วนมากจะเอาไปทำประตู นี่ครับเหล็กฉากก็จะคู่กับเหล็กเพลานะครับอันนี้ฉากนิ้วครึ่งนะครับส่วนมากก็จะไปทำประตูนะครับประตูเลื่อน หน้าบ้านนะครับส่วนมากใช้นิ้วครึ่งนะครับ สำหรับ ใครที่ขาย เกี่ยวกับประตูก็จะรู้ดีนะครับส่วนมากจะเป็นนิ้วครึ่ง แล้วก็กับเหล็กเพลา โอ้เหล็กเพลาก็ใกล้จะหมดแล้ว นี่ครับเหล็กเพลาสี่หุน เป็นเหล็กกลมนะครับ ให้ล้อมันอยู่ข้างบนเนี่ย บนรางนะครับ บนเหล็ก โอ้ เหลืออยู่2 4 6 8จะหมดแล้ว สงสัยจะได้สั่งแล้วนะครับ สั่งมาแต่ละทีเยอะนะครับ มีตัวไหนอีก ก็ประมาณนี้ครับ ผลอุปกรณ์ฝ้าก็จะอยู่โกดังครับ อยู่นี่มีแค่สมาร์ทบอร์ด ครับกับไม้อัดไม้อัดจะอยู่นู่นนะ ไม้อัดไม้ฝาอยู่นู่นหมดเลยนะครับ จะย้ายไปอยู่ทางนู้นด้วย ส่วนที่อยู่ทางนี้ก็จะมีเหล็กเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็มีสมาร์ทบอร์ดนะครับ ก็มีเหล็กเส้นที่ไว้โชว์ทางร้านนะครับ เพราะว่าต้องแยกนะครับ ของมันเยอะนะครับวางไม่ได้ที่มันแคบ นะครับ ข้างในก็เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ยังไม่มีเวลาทำชั้นนะครับ ลีโอก็ยัง เรื่อยๆนะครับเพิ่งลงเมื่อวานนะครับ ลงทีละ200หลัง ข้างในก็เหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ เครื่องมือช่างนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ปกติครับ ข้างหลังก็เป็นประตูห้องน้ำนะครับ ชุดประตูประตูห้องน้ำ ชุดสกรู พวกน็อตพวกอะไรก็อยู่นี่หมดนะครับ ทางที่ดีให้ทำชั้นดีกว่านะครับมันจะได้เยอะนะครับของจะได้เป็นระเบียบ แต่ไม่มีเวลาทำครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไหนจะต้องไปดูรถแมคโครรถตักดินนะครับ เอาแต่แค่นี้ก่อนนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าครบแล้วครับเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับ ส่วนน้อยนะครับที่ไม่มีนะครับ ที่ไม่มีก็ ลูกค้าก็ไม่ค่อยหาอยู่แล้วครับ จะเน้นแค่ลูกค้าโซน บ้านๆนะครับที่เขาใช้กันนะครับ ส่วนราคาแพงหรูหราก็ไม่ค่อยใช้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องเอามานะครับ เอามาก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าลูกค้าอยากได้จริงๆก็สั่งครับสั่งได้ครับ สั่งแค่วันเดียวก็ได้ของครับ เพราะว่า เจ้าใหญ่เขาส่ง นะครับ พอดีลกันกับเจ้าใหญ่ไว้แล้วนะครับ เขาส่ง วันต่อวันเลยนะครับ ก็สั่งช่วงเช้าก็ได้ช่วงบ่ายครับสั่งช่วงบ่ายก็ได้ พรุ่งนี้ครับประมาณนี้ โอเค นะครับ จะลืมเสริมเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ท่อนะครับนี่อันนี้ขายดีมาก ก็ต่อข้องอก็อยู่ข้างในครับ อยู่ข้างในครับ เสริมกันไปนะครับหลายอย่างครับ แต่ละวันก็พอได้อยู่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฟาร์มเจริญทรัพย์สวัสดีครับ